วันนี้มาแชร์เรื่องเนื้องอกในมดลูกให้ฟัง ก็คืออุ้มอ่ะเป็นเนื้องอกมดลูกใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราอ่ะมีอาการของโรค เนื้องอกมดลูก หรือว่ามีก้อนในเนื้องอกมดลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันดับแรกที่จะสังเกตได้เลยก็คือเวลาเวลาที่เรานอนราบอ่ะ เราจะนอนราบไม่ได้นะทุกคน คือเวลานอนราบปุ๊บอ่ะมันจะรู้สึกแบบหน่วงๆท้องตึงๆท้องอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราอ่ะนอนราบไม่ได้ อุ้มก็ใช้การแบบนอนตะแคงมาตลอด ทุกวันนี้ก็เลยติดนอนตะแคง แล้วก็ การปัสสาวะเนี่ยก็คือว่า จะมีการ ปัสสาวะบ่อยมาก คือกินน้ำหรืออะไรเงี้ยแค่นิดเดียวอ่ะไม่ได้กินเยอะ ก็คือจะปวดฉี่เข้าห้องน้ำบ่อยมาก ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะมันเกิดจากเนื้องอกกดทับกระเพาะปัสสาวะเรา แล้วทีนี้ช่วงเป็นประจำเดือนใช่ไหม อันนี้ทุกคนน่าจะแบบสนใจว่าแบบแล้วมันมีผลยังไงกับช่วงเป็นประจำเดือน คือประจำเดือนอ่ะมันจะมามากผิดปกติมาเยอะมานานอะไรอย่างเงี้ยของอุ้มเป็นประมาณเจ็ดวัน เนี่ย เลือดอ่ะมันก็จะเป็นริ่มทุกคนมันจะเป็นริ่มเลือดเลยนะเลือดออกมาแล้วเวลาที่เราเป็นประจำเดือนอ่ะมันก็จะมีอาการแบบว่า ปวดท้องน้อยอะไรเงี้ยมันจะเริ่มจากการปวดที่ ไม่มาก สะสมไปเรื่อยๆจนปวดมากที่สุดจนถึงขั้นว่าทนไม่ได้ แบบนี้เลยแล้วทีนี้ใช่ไหมทุกคน มันส่งผลถึงเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคือแบบบางคนน่ะท้องผูกบางคนก็อาจจะสังเกตยากหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่แบบท้องผูกอยู่แล้วใช่ไหมคือมันเกี่ยวกันกับเรื่องของเนื้องอกในมดลูกที่แบบว่าไปกดทับอะไรอย่างเงี้ยทับกระเพาะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยลำไส้คือมันมีผลหมดเลยนอกจากนั้นน่ะมันก็ยังทำให้เราอ่ะเป็นคนที่แบบท้องอืดง่ายท้องอืดบ่อยๆกินอะไรก็ท้องอืดนิดนึงท้องป่องและอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยอยากแนะนำทุกคนว่า ถ้าแบบว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรจากทุกข้อที่อุ้มบอกมา แนะนำว่าให้ทุกคนอ่ะ ผู้หญิงสำคัญมากเรื่องของการตรวจภายในซึ่งอุ้มอ่ะเป็นคนที่ ไม่กล้าตรวจภายในเลยเพราะว่า อย่างแรกก็คือกลัวเจ็บอย่างที่สองอาย อย่างที่สามไม่อยากขึ้นขายอย่าง เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย สำหรับผู้หญิงทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เราเจอโรคแล้วก็รักษาได้ทันท่วงที คือสำหรับตัวอุ้มใช่ไหมก็คือว่าได้รับการรักษาแล้วก็คือตอนนั้นคุณหมอให้ ขูดมดลูกซึ่งตอนนั้นน่ะเจอเนื้องอกอยู่ประมาณเจ็ดเซนก็แอดมิดแล้วก็นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนขูดมดลูก